ว้าว พี่ปีคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
จระเข้
วัดคาเฟ่ค่ะ วัดคาเฟ่
เออวัดวัดวัดคาเฟ่เป็นศูนย์รวมอาหารก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแม่บางออนแล้วก็
ค่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ
วัด วัดคาเฟ่บ้านกิ๊กสามกิโลบ้านเมียน้อยสิบเก้ากิโล
โอ้ยมีบ้านกิ๊กด้วย มีบ้านกิ๊ก
บ้านเมียหลวงเก้าสิบเก้ากิโล
มีบ้านบ้านเมียน้อย พี่ปีจะเลือกไปไหนคะ
ไปบ้านเมียน้อยดิไปบ้านเมียน้อยเมียหลวงไม่ไปหรอก
บ้านเมีย <laughs> ไม่เพราะบ้านเมียน้อยมันใกล้กว่าใช่ไหมอ่าบ้านเมียน้อยมันใกล้
เออบ้านเมียน้อยใกล้กว่าจุดขายที่นี่ก็คือต้นกลางร้อยปีมหาโชคอู่ทองของเรา
โอ้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับนี่ครับอันมานี่ครับนี่ที่นี่ถ้าใครมันมี car care ด้วย
ฮะ
มี car care ที่ล้างรถ เอาลูกมาเอาเด็กมาอะไรมาก็มีเหมือนมันมีสวนสนุกที่เล่นนั่งอยู่ข้างบนเหมือนต้นกลางร้อยปีแล้วมีหุ่นยนต์
อ๋อ มีสวนสนุก
หุ่นยนต์ให้ดูด้วยมันพร้อมเสร็จจริงๆนะเนี่ยร้านอาหารเนี่ยมันพร้อมเสร็จเลย
มีทุกอย่างเลยนะคะ
มีมีทุกอย่างร้านกาแฟ อาหารอีสาน อาหารป่า แบบนั่งห้องแอร์ก็มี
อ่าฮะ
นั่งแบบซุ้ม
พี่ปีคะ
นั่ง
ตรงนี้มันเป็นดินแดนแห่งรักอะค่ะ
ดินแดนแห่งรักถ้าใครมีรักก็มาที่นี่แหละ แล้วมี
<laughs>
มีมีของเล่นสมัยเก่านี่คือโต๊ะนักเรียนสมัยเก่านะ
อ๋อ เราลองไปนั่งกันหน่อยไหมคะ
โต๊ะ
เป็นโต๊ะนักเรียน
อ่าโต๊ะนักเรียนสมัยก่อน มีปลาด้วยนะ
อ๋อ มันเป็นปลาคราฟค่ะ ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่ปลาคราฟ
แต่ก่อนแต่แต่ก่อนเขาไม่ได้เลี้ยงปลาครับ
เอาเลี้ยงปลาอะไรคะ
แต่ก่อนเขาเลี้ยงปลาช่อนพี่มาบ่อยปลาช่อนมันหายไปเขาเลยเลี้ยงปลาคาร์ฟ
อ๋อ อ๋อ ปลาช่อนแบบว่านั่นใครคะ
อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าวสุมาจะได้ไหนนะ
ฮะ
อยู่กันได้ไหน
ฮะ
โอ้อยู่บันดอน
อ๋อไอ้ปลามันดอน
ปลาร้าบันดอนนะ
เออ
เออ
มาให้ล้างรถอ่ะ
โอ้มันหนาคุณๆกันแล้วนะ
เอา
ฮะ
เอารถมาล้าง
อ๋อแล้วรถมาล้าง
เอารถมาล้าง
ก็เลยกินแวะกินกาแฟ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้ที่นี่เขามีที่ล้างล้างรถด้วยมาจุเลยนี่
อ๋อแล้วมาปอกัน เออ
อ๋อเอารถมาเรากำลังล้างอยู่
อ๋อกำลังล้างอยู่กำลังล้างสวยไหมคะ
อ๋ออันเอารถ เอารถไป
สวยไหม
เออสวย
สวยนะคะ
เออ
วันนี้เรามีดาราหน้ากล้อง อ่ามองกล้องหน่อยสิคะ
อืม นี่นี่เนี่ยมองกล้องเออ
ตอนนี้หนูกำลังออกทีวีอยู่นะคะลูกแหมออกช่องนะตอนนี้เออ
เออไป
ดูนี่นะคะ นี่ มีน้ำตกด้วยนะคะน้ำตกด้วย
นี่ขนาดร้านอาหารนะเขาทำที่เซลฟี่ไว้เยอะเลย
อุ้ยตรงนั้นน่ะชอบแบบไอไอของแบบน้ำตก
เออ
มาแบบว่าทำให้เราอะสดชื่น อุ้ยอยากอยากจะนั่งมุมนี้
ไอ้นี่ญี่ปุ่น
อ่า แบบญี่ปุ่นใช่ไหม
ไอ้นี่ไอ้นี่มันสัญญาสัญสัญลักษณ์ภูเขาไฟไม่ใช่จีนนะญี่ปุ่นโต๊ะนั่งญี่ปุ่นครับ
พี่ปีเราไปนั่งหน่อยไหมนั่งนั่งหน่อย อ่าอ่าเรานั่งหน่อยเรานั่งหน่อย อ่านี่ค่ะ วัดคาเฟ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ วัดวัดคาเฟ่
เออเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนเนาะ
ข้างในไม่มีตังค์ซื้อดิ
อ่ะ อ่ะหนูไงหนูเลี้ยง
เลี้ยงเหรอเอาตังค์มาดูก่อนเด้วันนั้นก็เลี้ยงเอาตังค์
โอ้โห พี่
ไม่มีตังค์
ตังหนูนะมีเป็นฟ่อนเลยเนี่ยดูซิเนี่ยโอ้โหเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมพี่ปีดูตังหนูซะก่อนเนี่ยอืมเห็นไหม
ไหนอ่ะ เออเออ ต้องดูตังค์ก่อนวันนั้นก็พาพี่ไปเลี้ยงแล้วมีสิบเก้าบาท
หนึ่งสองสามสี่โอ้โห
เออไป ไปโอ
เนี่ยเนี่ย้ รวยไหมรวยไหมอ่ะพี่ปีเดี๋ยวไปสั่งอะไรข้างในนิดนึงแล้วกัน
ไปได้ได้ได้ ไปสั่งกาแฟ
โอเคไป ของพี่เอาสตรอเบอรี่นะคะเราจะสั่งสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะอ่า
ใช่นี่นี่
เอาอะไรคะพี่ปีเอาอะไร
นี่นี่เอาโอเลี้ยง
หนูเลี้ยงหนูเลี้ยง
เอาโอเลี้ยง
มาพี่ปีจะสั่งโอเลี้ยง
เออ
มาร้านคาเฟ่สั่งโอเลี้ยงนี่นะพี่
โอเลี้ยงกาแฟกินไม่ได้ดี
อ๋อ อ่าดูรอบๆร้านนั่นก่อนนะคะอุ้ยร้านนี้เขามีแบบจัดแบบมีอะไรนะ
ร้านสะอาดสะอ้านดีมาก
มีตัวโมเดลมีอะไรอย่างนี้เนาะนี่นี่เลย
เออ ไอ้นี่เป็นกาแฟปั่นเลยมั้งกาแฟกาแฟกาแฟสดเลยนะเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวเราไปดู
เนี่ย
โอ้ยพี่ปีนี่
เนี่ยดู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 กาแฟครับ
เนี่ย
เนี่ยเป็นกาแฟสดหรือปั่นเนี่ย
อย่าทำของเขาแตกนะอย่าทำเขาแตกนะ
นะ สั่ง
เตยมะพร้าวอ่อนเค้กกาแฟอัลมอนด์บลูเบอรี่นมสดนะคะ เค้ก fresh milk choc อ๋อ เค้กนมสด white choc นะคะอืม อ่าตอนนี้ on air on air อยู่นี่ on air อยู่ตอนนี้ on air อยู่ นี่
ห้ามไปลักของนะเขามีกล้องวงจรปิด นะ
Oh my god
โอ้ <laughs> แต่ก่อนแต่ก่อนพี่นะมีสิบกว่าบาทอะได้มาเต็มเลยกระเป๋าเผลออะเดี๋ยวนี้ยังแต่มีกล้องนี่ไม่ค่อยได้แล้ว
เหรอ ได้อะไรคะ <laughs> วัดคาเฟ่นี่เปิดมานานแล้วยังอ่ะ
อ๋อเพิ่งเปิดเมื่อเดือนกุมภา
เขาเพิ่งเปิดเมื่อเดือนกุมภาแล้วเมื่อก่อนเป็นร้านอะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่โซนด้านนู้นเป็นกาแฟโบราณนะคะ
อ่ะมาแล้ว
มาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะอันนี้นี่นี่อ่ะ
หวานน้อยป่ะ
หวานน้อยค่ะ
ครับ อันนี้เนี่ยเขาโอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยง
หวานน้อยแล้วก่อนชิมดูก่อน
นี่ หวานน้อยป่ะคะพี่ปี
เออ
ยังไงใช้ได้คุณผู้ชมคะวัดคาเฟ่ค่ะอยู่ตรงสามแยกจระเข้สามพันใช่ไหม
ใช้ได้ ใช่ที่
ค่ะ
ค่ะวัดคาเฟ่วัดคาเฟ่เราจะมีกาแฟโบราณนะคะกาแฟสดค่ะมี
จะเลย
car care
คาแคร์
เออมี car care ด้วย
แล้วก็มีอาหารตามสั่งมีอาหารมีก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำคือมีครบเลยค่ะมาที่นี่ที่เดียวคือจบครบทุกอย่างเลย
อืม
จบ
ครับโอ
ครบทุกอย่างเลยนะวัดคาเฟ่นะคะ
้ศูนย์รวม พูดภาษาอังกฤษเขาว่า one stop service
อ๋อ one stop service โอ้โห
จบทุกอย่างเลยครบหมด
โอ้โหเก่งเนื้อพี่ปีภาษา
อืม เอ ที เอ็ม ก็มีจำเขามา
อ่ะเราพูดภาษาลาวสิภาษาลาวภาษาลาว
ฮะ ตั้งเม็ดก็รวมอยู่หีเม็ดเลย
อ๋อ
one stop service นะคือจุดจุดเดียว
อ๋อคือจุดๆเดียวโอเค
อืมเอ ที เอ็ม ก็มีเขาเขามีตังค์นี้มามาเลยเลย
อ่าค่ะ มา <laughs> ที่สำคัญต้องมีตังค์เนาะ
เออมีตังค์
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
อืม อืม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ด้านหน้า เยอะเลยค่ะ นี่เลย บ๊ายบายค่ะ ไปกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ